สนับสนุนโดยสามแม่ครัว คุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน 45 ปีอยู่คู่คนไทย
True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองคนนะคะ มุกธนิการค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
วันนี้มาในธีมสีชมพูที่ดูสดใสทีเดียวนะแต่ว่าวันนี้เรื่องราวของการตลาดเนี่ยคุณผู้ชมก็ยังคงมีมาให้จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่หลายคนบอกว่าอยากจะมีธุรกิจนะคะ อยากจะทำอยากทำมาค้าขายหารายได้ในช่วงนี้
ใช่
แต่ว่ามันทำได้ยากเหลือเกิน
ค่ะ อืม
หลายคนก็ตกงาน ปรากฏว่าล่าสุดนี้เจ๊จงค่ะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็คุ้นเคยกันดีบางท่านเป็นลูกค้ากันด้วย เจ๊จงใจดีนะคะ บอกว่าในช่วงนี้ใครอยากมีรายได้ เอาหมูทอดของเจ๊จงไปขายสิกำไรได้ถึงกล่องละ 7 บาทนะคะแถมมีพวกเทคนิคในการขายมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูกันอันนี้เป็นประกาศออกมานะคะ นี่เจ๊จงนี่พูดชัดเจนเลยนะคะว่า